ตอนนี้นะคะเรากำลังจะลงเรือไปเออมอบถุงยังชีพจาก Sansiri ให้กับประชาชนของชุมชนท่าบงมั่งที่ไม่ได้อพยพออกมาจากบ้านค่ะ
ที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริง
ชุมชนท่าบ้งมั่งเป็นชุมชนที่อยู่ติดริมแม่น้ำมูล แล้วก็จะมีบ่อบำบัดน้ำที่ขึ้นมานะวันนี้จะเป็นน้ำที่มาจากบ่อบำบัดน้ำเสียก่อน
ก็สุขก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกัน ทั้งทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่าง